ด้วยสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างรวดเร็วในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีซึ่งทำให้เกิดผลกระทบทางด้านนิเวศวิทยาด้านสุขภาพและด้านเศรษฐกิจและผลกระทบอีกมากมายหลายด้านและนี่คือผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อน โลกที่ร้อนขึ้นทำให้น้ำแข็งทะเลอาร์กติกละลายหมีขั้วโลกที่หิวโหยถูกกดดันให้ลงมาทางใต้มากขึ้นเพื่อหาอาหารทำให้พวกมันได้เจอกับหมีกริซลี่ที่กำลังขยายพื้นที่ขึ้นไปทางเหนือทั้งสองสายพันธุ์พบรักกันโดยบังเอิญเมื่อหมีขั้วโลกที่เสี่ยงสูญพันธุ์มาผสมพันธุ์กับหมีกริซลี่หรือหมีสีน้ำตาลทำให้เกิดสัตว์ไฮบริดลูกผสมที่เรียกว่าหมีพิสลี่หรืออาจจะเรียกว่าหมีโกลาที่อาจจะทนทานต่อสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงและกำลังจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจนอาจจะครอบครองพื้นที่ในอนาคตได้โดยนักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยปกติแล้วสัตว์ไฮบริดจะไม่สามารถปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าพ่อแม่ของมันแต่ในกรณีของไฮบริดระหว่างสองสายพันธุ์นี้อาจสามารถมีแหล่งอาศัยและแหล่งอาหารได้กว้างขึ้นลาลิซาเดซานทิสนักชีววิทยาจาก Vanderbilt University เผยว่าปกติหมีขั้วโลกจะกินชั้นไขมันของแมวน้ำเป็นอาหารขณะที่หมีกริซลี่สามารถกินอาหารได้หลากหลายกว่าซึ่งการผสมของหมีสองสายพันธุ์นี้อาจทำให้เกิดหมีพิสลี่ที่มีลักษณะที่ได้เปรียบในการอยู่รอดที่สามารถหาอาหารได้หลากหลายชนิดสายพันธุ์หมีกริซลี่และหมีขั้วโลกแยกออกจากกันเมื่อราว ห้าแสนถึงหกแสน ปีก่อนซึ่งทั้งสองสายพันธุ์สามารถผสมพันธุ์กันและมีลูกได้และลูกๆไฮบริดของมันจะไม่เป็นหมันและสามารถมีลูกได้ต่อในอนาคตการพบหมีพิสลี่ครั้งแรกในธรรมชาตินั้นเริ่มขึ้นในปีคศสองพันหก โดยที่พลานล่าสัตว์ได้พบเข้ากับพวกมันและคิดว่ามันเป็นหมีขั้วโลกบริเวณตอนเหนือของแคนาดาแต่เมื่อเขาได้เข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามันเป็นสัตว์ที่แตกต่างออกไปโดยมีขนสีขาวสีครีมเหมือนหมีขั้วโลกแต่ลักษณะอื่นๆและสีบางส่วนเหมือนกับหมีกริซลี่และจากการตรวจสอบพันธุกรรมพบว่ามันเป็นสัตว์ไฮบริดจากนั้นเป็นต้นมาการพบหมีพิสลี่ก็เพิ่มมากขึ้นในปีคศสองพันสิบเจ็ด การศึกษาพบว่าลูกหมีพิสลี่กว่าแปดตัวที่เกิดจากแม่หมีขั้วโลกตัวเดียวกันได้ผสมพันธุ์กับหมีกริซลี่สองตัว การเพิ่มขึ้นของหมีกริซลี่สวนทางกับการลดลงของหมีขั้วโลกที่คาดการณ์ว่าจำนวนจะลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ ปีข้างหน้า สาเหตุบางส่วนเกิดจากการที่หมีกริซลี่ล่วงล้ำเข้าไปในแหล่งอาศัยของหมีขั้วโลกมากขึ้นโดยหมีกริซลี่จะเข้ามาแย่งแหล่งอาหารทดแทนที่นั่นประกอบกับการที่หมีขั้วโลกมีการกินที่เฉพาะเจาะจงอย่างมากหมีขั้วโลกนั้นกินอาหารที่อ่อนนุ่มมีไขมันหนาแน่นอย่างแมวน้ำมาตั้งแต่อดีตและการกินของมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านั้นในปัจจุบันทำให้พวกมันมีทางเลือกในการกินน้อยและแม้ว่ามันจะปรับการกินอาหารของมันไปกินไข่นกทะเลและกวางคาริบูที่อยู่บนบกแต่การศึกษาชี้ว่าแคลอรี่ที่มันได้รับไม่สมดุลกับพลังงานที่มันต้องสูญเสียไปจากทั้งหมดนี้ทำให้เหมาะสมกับการเกิดสัตว์ไฮบริดเข้ามาครอบครองพื้นที่มากขึ้นและทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลงถ้าหากว่าหมีขั้วโลกหายไปในอนาคตการกระทำของมนุษย์ส่งผลอย่างมหาศาลต่อสายพันธุ์สัตว์ต่างๆจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี่คือหลักฐานว่าสถานการณ์มันแย่ขนาดไหนแม้ในบางครั้งการเกิดขึ้นของหมีกริซลี่อาจดูเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ด้วยอัตราความร้อนของโลกในปัจจุบันนั้นมันก็อาจเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องยอมรับ โลกที่ร้อนขึ้นทำให้น้ำแข็งบนเทือกเขาสูงในอิตาลีละลายอย่างรวดเร็วและปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในช่วงไวท์วอร์ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหลังถูกปิดปกคลุมมานานกว่าหนึ่งร้อยปีโดยพบของใช้อาหารอาวุธและแม้กระทั่งร่างกายที่เป็นศพของทหารเหมือนเป็นเครื่องย้อนเวลาให้เห็นภาพสุดทรหดที่ทหารกล้าต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บในขณะนั้นณเทือกเขาสูงเมาท์สกอลุโซมีค่ายทหารของออสโตรฮังการีตั้งอยู่ในช่วงที่พวกเขาต่อสู้กับอิตาลีในสงครามที่เรียกว่า White War ท่ามกลางสภาพอันหนาวเหน็บในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยค่ายนี้ถูกปิดลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดหลังความขัดแย้งยาวนานกว่าสามปีและสงครามจบสิ้นลงทหารต่างทิ้งสิ่งของของเขาเอาไว้จนกระทั่งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเป็นต้นมาภาวะโลกร้อนทำให้สิ่งที่ถูกรักษาไว้อย่างดีได้ปรากฏขึ้นในปีคศสองพันสิบห้าน้ำแข็งที่เคยปกคลุมได้ละลายจนหมดนักวิจัยสามารถเข้าไปในค่ายได้โดยที่พวกเขาพบสิ่งของมากมายไม่ว่าจะเป็นเตียงเสื้อผ้าตะเกียงหนังสือพิมพ์อาวุธเหรียญแคร่เลื่อนอาหารกระป๋องไดอารี่และยิ่งไปกว่านั้นก็คือร่างของทหารที่เสียชีวิตอยู่ที่นั่นค่ายแห่งนี้ถูกขุดและกู้กลับมาโดยสิ่งของทั้งหมดจะถูกนำไปแสดงในพิพิธภัณฑ์ในลอมบาร์ดีในปีคศสองพันยี่สิบสองค่ายทหารแห่งนี้เป็นเหมือนเครื่องย้อนเวลาให้เราได้เห็นภาพสุดยากลำบากและความหิวโหยที่ทหารเหล่านี้ได้เผชิญซึ่งความรู้ที่เราได้รับในวันนี้เป็นผลดีที่มาจากผลกระทบด้านลบจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงขณะนั้นมีทหารหลายคนที่คาดว่าเสียชีวิตจากหิมะถล่มหล่นร่วงมาจากภูเขาและตายจากความหนาวเหน็บมากเสียยิ่งกว่าการที่พวกเขาถูกฆ่าในสงคราม การละลายของน้ำแข็งอย่างรวดเร็วและมหาศาลเพราะภาวะโลกร้อน รวมถึงปัจจัยจากมนุษย์กำลังทำให้แกนหมุนของโลกเคลื่อนตัวออกไปจากตำแหน่งเดิมอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แกนหมุนของโลกคือแกนที่ผ่านขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ แต่มันไม่ได้อยู่อย่างนั้นแบบคงที่ โดยจะเปลี่ยนแปลงไปตามมวลของพื้นโลก ทำให้แกนหมุนของโลกเคลื่อนไปจากตำแหน่งเดิม และตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ได้เปลี่ยนแปลงไป โดยในอดีตนั้นปัจจัยทางธรรมชาติ อาทิกระแสมหาสมุทรหรือการพาความร้อนในชั้นเนื้อโลก ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของขั้วโลก แต่งานวิจัยชิ้นใหม่ชี้ว่านับตั้งแต่ช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา การละลายของน้ำแข็งนับพันล้านตันต่อปี ลงสู่มหาสมุทรจากวิกฤตโลกร้อน ทำให้ขั้วโลกเคลื่อนที่ไปทางทิศทางใหม่ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ชี้ได้ว่ากิจกรรมของมนุษย์นั้นทำให้เกิดภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่านับตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตำแหน่งของแกนหมุนโลกได้เคลื่อนตัวไปจากเดิม สี่ เมตร โดยหลังจากปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ได้เปลี่ยนทิศจากที่มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ กลับกำลังมุ่งหน้าไปทางตะวันออก นอกจากนี้ค่าเฉลี่ยในการเคลื่อนตัวในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึงปีคศสองพันยี่สิบ นั้น เร็วกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง สิบเจ็ด เท่า การที่น้ำที่ถูกกักเก็บบนพื้นดินละลายอย่างรวดเร็ว เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้แกนโลกหมุนเคลื่อนตัวเร็ว และนอกจากนี้นักวิจัยยังชี้ว่าการสูบน้ำจากใต้ดินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเช่นกัน โดยที่น้ำบาดาลนั้นจะถูกกักเก็บไว้ใต้พื้นดิน แต่เมื่อถูกสูบขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับอุปโภคบริโภคแล้ว ส่วนใหญ่จะไหลลงสู่ทะเล ทำให้กระจายน้ำหนักทั่วโลกอีกครั้ง มนุษย์ได้สูบและใช้แหล่งน้ำใต้ดินไปแล้วกว่า สิบแปด ล้านล้านตัน ทำให้สัดส่วนการกระจายตัวของมวลบนพื้นโลกเปลี่ยนแปลง และส่งผลกระทบต่อแกนหมุนของโลกเช่นกัน งานวิจัยนี้แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมของมนุษย์นั้นได้เปลี่ยนแปลงการกระจายน้ำไปทั่วโลก และเปลี่ยนแปลงมวลของโลกจำนวนมหาศาลมากจนสามารถเปลี่ยนแกนหมุนของโลกได้ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนที่ของแกนหมุนโลกนั้นยังไม่มากเกินที่จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต มันอาจเปลี่ยนระยะเวลาของวัน แต่เปลี่ยนได้เพียงเล็กน้อยในระดับมิลลิวินาที ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents